สวัสดีครับ พบพ้อกันกับเช้าวัน พุธเนาะที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับผม ครับสำหรับ เมื่อคืนนี่ไปใส่เบ็ดไว้ครับ เช้านี้สิไปยามเบ็ดครับนี่พี่น้อง <laughs> เป็นจังไดครับได้ปลาบ่เบิ่งปลาเนี่ยน่ะเบิ่งเหียว่าตำเหียกมา
บ่บอดแล้ว
มันบ่ได้กินเด้เนี่ยมันตำเหียกบ่
อืมแม่น
โอ้บ่แม่นกิน
กินเข้าไปแล้วมันทะลุออก
ว่าครบปีเออ อ๋อ
ไม่หาว่ามัน มันมันกินเข้าไปแล้วบาดนี้มันอันนี้ออก
หาตัวเขาหลายมันซื้อปลามาปากเอาบ่นี่
มันเปิดปากก็บ่จีเนาะ
มากลจีไก่เดือนครับใส่เดือน นี่ครับ ใส่เบ็ดครับ ใส่เดือน กลางคืน
เชียงมันยังเอาก็ได้สิจังหวะ
นี่ครับ ให้เบิ่งว่าสิได้ปลาบ่ได้มื้อนี้มื้อแลง นั่น นี่ครับ เก็บ
ขี้เดือนหยังบุ
โอ้มีหลายเด้อ
ไหล
แต่ว่าขี้ไก่เดือนนี่มันขาดไว้เด้อขี้ไก่เดือนมื้อนี้
มันสั่นนี่ ใครก็มัน ใครก็มันบ่มีว่ะ
อืมตดตน <laughs> ได้ยินเสียงตดบ่พี่น้อง <laughs> บ่ ยัง ได้ปลาคอเนาะตัวตัวละโลเนาะมันสิอยู่บ่เนาะ
อืม อยู่เบ็ดหมากใหญ่ก็เด้อ เส้นใหญ่พร้อม
นี่ครับสิพาไปใส่เบ็ดครับมากลเหยื่ออยู่ครับพี่น้อง ครับ กลเหยื่อไป นั่นทางล่างนั่น นั่น จะกินปลาเด้อมื้อแลงสิพา ยามเบ็ดรอบดึกว่ะ
อืม
สมัยก่อนเนาะไปใส่เบ็ดนี่จักว่า ได้ไปใส่บ่ใส่แล้ว เข้าตลาดนัดแหละ <laughs> พากันไปเที่ยว <laughs> หาซื้อปลาคอแต่บักใหญ่แหล้ว โอ้หมานหมานแต่ที่ไทแท้ไปเจ้าของไปเที่ยวเนี่ย นั่นนั่นนั่น พยายามหนูคือกันครับไปใส่หนูหางหนูนี่อุ้ยคือเดินม่วงบ่นะมันบ่ ดำๆนะ
อืมเว้ยดีว่ะเชียง เห็นล่ะ
นั่นนั่นนั่นบ่
แม่น
บ่แม่น
<coughs> แต่แบบนี้แหละอันนี้ดินมันแก่น นั่นมันอยู่ดินลุ่ม ขี้ไก่เดือนซุ้มนี่มันมักอยู่ขี้สีกตัวนี้ อืม
เอ้ยเหม็นตัวเจ้าของ
ไป
พอแล้วเหรออีกจักหน่อยนี่ ข้างหน้านี่ไหม นั่นน่ะ พอได้ ดูดิเนี่ยโอ้ เกิดก่อนครับไปหน้าหนาวไปหาหางหนูครับ หางหนู เพื่ออยากออกจากบ้านนะครับ ออกจากบ้านนะไปหาพุ่นแหละเที่ยวพุ่นแหละสปีดตะวันแดงพุ่นแหละ กลับมาไปซื้อหนูเขาแล้วครับ <laughs> อ๋อครับพี่น้องเราไปใช้ไปใส่เบ็ดกันครับพี่น้องครับ ครับ พี่น้องพาไปใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดกลางคืนครับพี่น้อง นี่ มีเบ็ดครับโชว์เบิ้งครับเบ็ด นี่ครับเบ็ด
ลง
ใช่ละ ลงก่อน <laughs> เอา เอา มาเฮีย นี่ครับ เฮียขี่ไก่เดือนครับ <coughs> เฮียไส้เดือนครับพี่น้อง ฮะ ปลาบ่ เดี๋ยวเอาปักปักปักไปเลย ปัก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 ตอนนี้แหละ จะน้อยกับมายาม มีไหลตกเด้อคน
เนี่ยมันนอนนอนอยู่น้ำเพน้ำเบิง
โอ้คนไหลคนไหล ไหลระลับไปเลย <laughs> ตกต้องกันเลย
โอ้มีแต่ปิ่งแม่งแม่มึงปิ่งไหม
เฮ้ย
นั่นน่ะ ปิ่งน้อยอ่ะหลายคักเนี่ย
เห็นบ่ โอ้ยบ่เป็นหยังดอกก็สร้างมันปิงอ่ะ
นั่นน่ะ ปิ่งหลายนี่ปลาสิบ่ค่อยมีเด้ แต่ตรงไหนมีปิ่ง
นี่ครับใส่เบ็ด มีเลื่อยโป่งเนาะ ปักปัก มาตัดเครื่อง
ใช่หมดแล้ว นี่ตัวสั่น
เอารุ่นครับพี่น้องสิได้บ่ เอาคันแรกครับนี่ เบ็ดคันแรก หันละหันละเกี่ยว ไป โอ้ ทางมันสั้นครับคูมันสั้นโพด มันสั้นครับพี่น้อง ครับ ได้ปลาขอจัก สี่ห้าตัวพอได้ต้มเนาะ เฮ็ดปลาปลาช่อนลุยสวนเนาะ แปะสะปลาช่อนบ่ พี่น้อง นี่ยืนทางฝั่งดีกว่า พี่น้อง โอนครับ มันหมานเด้อ ที่จะทางเลย แก้ว มีแนวสะท้อนแสงความพุ่นน่ะเบ็ด ครับถามมาลุ้นกันครับสิได้ปลาบ่เด้อ ถ้าได้ปลาเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับผม นี่ นี่ปักอยู่ครับ หากินเช้าครับเช้าค่ำครับมื้ออื่นเช้าคือสิได้กินปลาเนาะ <laughs> หวังว่าคงหมานเด้อ ครับผมเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับขั้นตอนต่อไปครับ ถ้าได้ปลาเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้องครับผม ทีนี้ก่อนครับผมใส่เบ็ดก่อน ครับ
ซ้ำในหาตัวพอแล้ว
สวัสดีครับ พบพ้อกันกับเช้าวัน พุธเนาะที่ยี่สิบมกราคมสองห้าหกสี่นะครับผม ครับสำหรับ เมื่อคืนนี่ไปใส่เบ็ดไว้ครับ เช้านี้สิไปยามเบ็ดครับนี่พี่น้อง <laughs> เป็นจังไดครับได้ปลาบ่เบิ่งปลา หมานบ่ครับไปเบิ่ง
เอ้าคืออะไรน่ะ
ครับนี่น้ำจากยามมาเบ็ดครับได้ปลาคอครับสามสิบเอ็ดหลังเนาะ นี่ครับได้ปลาคอครับพี่น้อง เบิ้งนะครับปลาคอนี่ สองตัว <laughs> สามสิบเอ็ดหลัง ปลาตาบอดวะปลาตาบอดเนี่ยนะ <laughs> โอ้ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ ปนอยู่นี่ ได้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  ตั้งแก่มือไหม ฟูมบ่ ถ้ายืนแมนแท้ๆ นี่ครับพี่น้อง ขอตัวสนีสวัสดี ไปเฮ็ดกินครับพี่น้อง <laughs> โอเคครับผม นี่ครับน้อง บรรยากาศอยู่ชลประทานครับนี่ นี่ครับ เอามันดึงเบ็ดขาดป่ะ ไม่ใช่เบ็ดยังวะ ยังเป็นเบ็ดป่ะ
แม่น
เห็นไหม
แม่น มันบ่ได้ปักนี่เลย
ปาก
เออแม่นอีหลีป่ะ แม่นอยู่บ่
แมนเบิ่งแล้ว
เออห้อยลงไปอ่ะ
ไหนเบิ่งหน่อยมันคือดึงสั่น
ไปแม่ เบ็ดด้วยนั่น ปลาไหลตัวนั่น
ฮะ เฮ้ย
นี่หลังแรกอ่ะ
โอ้ มาแมนมาแมน เอ้ย เตือกันหรอกเว้ย ครับสรุปแล้วได้ปลาสองตัวครับพี่น้องปลาคอ โอ้ สรุปได้สองตัวครับผมเดี๋ยวมื้อหน้าแกมือใหม่ครับ
อยากไปวะ
นี่ครับเบิ่งปลาพี่บ่ายตาบอดบ่น่ะเบิ่งเขียนว่าตำเหียกมา
บ่บอดแล้ว
มันไม่ได้กินด้วยเนี่ยมันตำเหียกวะ
อืมแม่น
โอ้บ่แม่นกิน
กินเข้าไป
ก็
อ๋อครบปีเออ
ละมันทะลุออก
ไม่หาว่ามัน
อ๋อ
มันมันกินเข้าไปละบาดนี้มันอันนี้ออก
หาตัวเขาหลายมันซื้อปลามาสปากเอาบ่นี่
มันเปิดปากก็บ่จีกเนาะ
<laughs> เอา
มันเรียนสวมเนี่ยว่ามันเขาเรียนอะไรมันหวะมันเรียนหนีเขาอะ
สองตัว เดี๋ยวต้องไป
ขอเหียกเนาะ
แก้มือใหม่ครับแก้มือใหม่
ไปใส่ซะสอง
มือหลัง
มาถามเดี๋ยวรออะไรเสาบุญบ้านขายต้นละเจ้าบาท
เขาอย่าง
เสาหมู่นี่ละ